สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็กลับมาพบกับช่องพ่อครัวหัวล้านนะครับวันนี้ผมมีสูตรที่จะหมักหมูอยู่สูตรหนึ่งนะครับพอดีเพิ่งไปเจอมาจากทางอีสานนะฮะพอดีชาวบ้านก็ทำแล้วกินแล้วแบบผมชอบมากเลยก็เลยจะมาแนะนำให้เพื่อนๆรับชมกันอันแรกเลยก็คือเขาใส่กระเทียมแล้วก็ข้าวเหนียวที่เป็นข้าวสารนะครับใส่ลงไปหน่อยนึง ผมไม่รู้เหตุผลว่าทำไมถึงใส่ข้าวเหนียวที่เป็นข้าวสารลงไปนะฮะแต่เข้าใจว่าคงต้องการพวก texture ในต่างๆของตัวข้าวเหนียวข้าวสารนะครับเมื่อตอนที่มันมีการทอดกับหมูแล้ว แล้วก็เกลือที่เขาใส่เนี่ยเขาใส่เป็นพวกเกลือสินเธาว์ธรรมดานะครับแต่ผมไม่มีเกลือสินเธาว์ก็เลยเดี๋ยวใช้เป็นดอกเกลือทั่วไปใส่ลงไปนิดนึง ส่วนผสมต่อไปที่เขาใส่นะครับก็เติมน้ำตาลลงไปหน่อยหนึ่งผมขอเติมประมาณสัก เกือบช้อนชาแล้วกันนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเป็นผงชูรส ผมคาดว่าเขาน่าจะใส่เยอะแหละแต่ผมขอใส่ประมาณสักครึ่งช้อนชาแล้วกัน อีกอย่างหนึ่งที่เขาใส่ลงไปนะครับก็จะเป็นน้ำมันหอย อันนี้ผมใช้หมูประมาณสัก 1-2 ขีดนะครับก็น้ำมันหอยผมใส่ประมาณสัก1ช้อนโต๊ะแล้วกัน ประมาณนี้ อีกอย่างหนึ่งที่เขาเติมลงไปเนี่ยก็เติมน้ำปลาลงไปนิดนึงนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าหมูนะฮะ คลุกเคล้าครับส่วนผสมให้มันเข้ากันทิ้งไว้ก็ไม่นานมากนะครับ เราอยากจะทอดทานเมื่อไหร่ก็สามารถเอามาทอดได้เลยนะครับแต่ถ้าทิ้งไว้นานเกินไปมันก็อาจจะเค็มนะ อันนี้เราผมอาจจะพักไว้ประมาณสัก 1-2 ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวค่อยมาทอดเดี๋ยวผมจะมาทอดให้เพื่อนๆดูกันผมใช้เป็นหม้อในการทอดเพราะว่าหม้อมันจะมี ก้นที่มันลึกกว่านะครับแล้วก็ทำให้น้ำมันมันสูงหน่อยนะครับเราต้องการน้ำมันที่มันท่วมหมู ตอนนี้น้ำมันร้อนแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะใส่หมูลงไป แกงเหลืองนะครับหรือแกงส้มของทางใต้มาดูนะฮะเมื่อกินกับหมูทอด ที่เป็นสูตรหมักของทางอีสานมันจะเข้ากันไหม นะ ผมรับประกันได้เลยสูตรหมักเนี้ยคือ ผมติดใจมากๆนะฮะ แต่ตัวผมเองก็ไม่แน่ใจว่าผมสามารถ เก็บ สูตรมาได้เกือบหมดหรือเปล่านะฮะก็ อันนี้เคยลองนำมา ทำแล้วก็ชิมเองแล้วนะครับก็รสชาติมันใกล้เคียง ก็เลยจะมาแชร์ให้เพื่อนๆรับชมกัน ตอนนี้ผมพอใจกับหมูที่ได้แล้วนะครับก็เดี๋ยวผมจะตักขึ้นมาใส่ตะแกรงนะครับเพื่อให้มันสะเด็ดน้ำมัน อันนี้ก็จะเป็นหน้าตามันนะครับอาจจะไหม้หน่อยหนึ่งเพราะว่าอย่าลืมนะเราใส่น้ำตาลกับพวกน้ำมันหอยเข้าไป น้ำมันที่ใช้ในการทอดมันก็น่าจะทอดได้แค่ครั้งเดียวนะครับนี่ สำหรับแกงเหลืองใบส้มเกียบตอนนี้ก็พร้อมรับประทานแล้วนะครับ นี่เป็นไงบ้างครับหน้าตาน่ากินไหม โดยความเห็นส่วนตัวนะผมว่ามันน่ากินมากเลยนะครับ แต่กลายเป็นว่าวันนี้ พระเอกหลักน่าจะเป็นเจ้าหมูชิ้นนี้แน่เลย นะฮะคือกลิ่นมันเป็นเอกลักษณ์มากแล้วก็มันทำให้ผมสัมผัสบรรยากาศของทางอีสานได้เลยนะครับเพราะว่า ผมเคยไปนอนทางอีสานนะครับบ้านที่ผมได้สูตรมานะครับตอนเช้าเนี่ยเขาเนี่ยมีการทอดหมูเนี่ยเพื่อจะให้ผมกินเป็นอาหารเช้านะครับก็ไอ้กลิ่นเนี่ยมันลอยมาเลยซึ่งกลิ่นมันเป็นกลิ่นเดียวกันเป๊ะๆเลยนะฮะ นี่ก็จะเป็นหมูอาจจะไหม้หน่อยนะครับเดี๋ยวจะลองชิมดูก่อนนะฮะนี่ ส่วนวิธีการรับประทานนะครับก็ แกงเหลืองนะครับ พระเอกของเราก็คือจะมี เจ้านี่นะครับ ใบส้มเกียบนะครับ สตอเมื่อมันอยู่ในแกงเหลืองเนี่ย มันจะทำให้ความหวานของสตอเนี่ย มันอบอวลอยู่ภายในตัวเนื้อสตอนะฮะ มันก็จะเข้ากันมากเลยนะครับ สตอหวานมาก น่ารับประทานมาก เดี๋ยวผมจะลองกินกับหมูนะฮะ ผมรู้สึกชอบกลิ่นเจ้าหมูนี่มากเลย หาวิธีการก็เติมในข้าวนะครับ เดี๋ยวผมจะ ใส่สตออีกเม็ดหนึ่ง นี่สตอนะฮะ นี่ แล้วก็ ใบส้มเกียบ เดี๋ยวเราจะตักมากินพร้อมกันนะครับนี่ เป็นไงบ้างน่ากินไหมครับ ไอหมูนี่อร่อยจริง รสชาติ เหมือนกับตอนที่ไปกินทางอีสานเป๊ะๆเลย ตอนทำครั้งแรกรสชาติไม่เหมือนนะไม่ค่อยเหมือน แต่มาครั้งนี้แบบรสชาติโอ้แบบใช่เลย อร่อย อร่อยครับนี่ขนาดหมักแค่แป๊บเดียว ก็สำหรับวันนี้ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะฮะที่กำลังหาสูตรหมูทอด ก็ขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมครับแล้วก็พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ